จริงๆ ตอนนี้ผมเป็นแค่เป็นห่วงปุ้ยครับ นอกเหนือจากนั้นคือไม่ไม่สำคัญเลยครับในชีวิตผม ใช่ครับลูกกับ กับภรรยาผมคือสิ่งที่สำคัญที่สุด คือเขาเอาไปโพสต์ในโซเชียลมีเดียผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าใครเป็นคนทำครับ
มันเหมือนกับว่าต้องการกระแสอะค่ะ มันไม่ได้ทำว่าคุณต้องการอะไร แล้วเราก็ไม่ได้ระบุชื่อเขา แต่อย่าคิดว่าปิดไปแล้วจะตามหาตัวไม่ได้นะคะ ยังไงคนร้ายก็ต้องได้รับการลงโทษแน่นอนค่ะ
เอ่อวันนี้ผมมาแจ้งความเพราะว่ามีเพจชื่อว่ากูมาแล้ว กล่าวหาว่าผมโกง เงินเอาไปให้ภรรยา แล้วก็มีการโพสต์บ้านเลขที่ของผม โพสต์รูปเอ่อโพสต์รูปภาพหน้าบ้านผม แล้วก็ให้พิกัด บ้านภรรยาผม ซึ่งผมก็ คือเขาเอาไปโพสต์ในโซเชียลมีเดียผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าใครเป็นคนทำครับ
การที่ว่าเอาบ้านเลขที่ของเรา เอารูปภาพบ้านของเรานะคะ แล้วก็ รูปรถยนต์ป้ายทะเบียนของเราไปลงในคอมพิวเตอร์อย่างนี้ มันก็จะมีความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ได้ แล้วก็โพสต์ชี้เฉพาะเจาะจงระบุบ้านเลขที่อย่างนี้ มันมีผลต่อความไม่ปลอดภัยค่ะ สิ่งที่เราต้องการดำเนินกับดีกับเขาก็คือตามหาผู้ที่อยู่เบื้องหลังเพจกูมาแล้วเนี่ยค่ะ มาลงโทษค่ะในข้อหาที่การโพสต์รูปภาพเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นความผิดฐานพรบคอมพิวเตอร์นะคะ ส่วนข้อความที่หาว่าโกงอย่างนี้ มันจะหมายถึงว่าเราเป็นคนประพฤติไม่ดี มันจะทำให้เราเสียชื่อเสียง มันเป็นความผิดหมิ่นประมาทค่ะ แล้วก็การโพสต์ลงไปในคอมพิวเตอร์ มันจะเป็นการผิด ข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาค่ะ
ตัวทางเพจได้มีการติดต่อมาพูดคุยบ้างยัง
ทางเพจตอนนี้ค่ะ หลังจากที่เราชี้แจงแถลงออกไป เขาก็ได้ลบออกไปเลยค่ะ ปิดไปแล้วค่ะ แต่อย่าคิดว่าปิดไปแล้วจะตามหาตัวไม่ได้นะคะ ยังไงคนร้ายก็ต้องได้รับการลงโทษแน่นอนค่ะ
ก็คือสองข้อหาใช่ไหมครับ
สองข้อหาค่ะ
จริงๆ ตอนนี้ผมเป็นแค่เป็นห่วงปุ้ยครับ นอกเหนือจากนั้นคือไม่ไม่สำคัญเลยครับในชีวิตผม ใช่ครับลูกกับ กับภรรยาผมคือสิ่งที่สำคัญที่สุด
ตัวปุ้ยมันแบบ panic ขนาดไหนครับ
ไม่ panic ครับ เราโตกันแล้วครับ ใช่เราต้องใช้ความยุติธรรมครับ
มีใครไปคุกคามที่บ้านบ้างไหมคะ หลังจากบ้านเลขที่หลุดออกไป
ณ ตอนนี้ยังไม่มีค่ะ
เรื่องโพสต์ข้อความที่เขากล่าวหาเราเราอยากจะชี้แจงให้สังคมรับทราบหน่อยไหมคะ
ลูกความไม่ได้กระทำความผิดดังที่พูดค่ะ ข้อความที่พูดออกไปทั้งหมดเป็นข้อความเท็จค่ะ
เราจะเอาผิดแบบเรียกค่าเสียหาย
ทุกวิถีทางจนถึงที่สุดค่ะ
กวินอยากบอกอะไรคู่กรณีหน่อยไหมคะ
ไม่มีครับ ผมไม่อยากพูดอะไรแล้วครับ เพราะว่าจริง ๆ ผมชี้แจงไปทาง Facebook เรียบร้อยแล้ว
อืม
แล้วผมว่ามันค่อนข้างชัดเจนครับ
โกรธโกรธกับสิ่งที่เขาโพสต์กล่าวหาเราไหม
ไม่โกรธครับ ใช่ ผมกลับไปที่ในสิ่งที่ผมบอกก็คือ มันไม่มีอะไรสำคัญมากกว่าภรรยาผมกับลูกผมแล้วครับ
จริงๆเราแอบสงสัยใครไหมคะ
อืม นี่ก็ลองพิจารณาดูกันเองด้วยแล้วกันครับ
คนที่ให้ข้อมูลคนที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดเราดำเนินคดีทั้งหมดเลยค่ะแม้ว่าจะไม่ได้โพสต์เองก็เป็นคนสมรู้ร่วมคิดค่ะ
อืม
ตอนนี้รวบรวมได้ประมาณ
ครบครบครบเลยค่ะรายชื่ออยู่ทั้งหมดในนี้แล้วค่ะ
ประมาณกี่
ซึ่งบุคคลที่กระทำไม่ใช่คนเดียวค่ะ
เป็นกลุ่ม
กลุ่ม
หลายๆบุคคล
เป็นหลายบุคคลค่ะเราบอกได้แค่นี้
แสดงว่าเราก็คิดว่ามันเป็นกระบวนการ
อันนี้อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นกระบวนการไหมแต่โพสต์ออกมาถี่ขนาดนี้คือเขาจงใจค่ะ
อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับว่าเขาต้องการอะไรจริงๆ
อืม ไม่ทราบว่าเขาต้องการอะไรค่ะ
อย่างอย่างล่าสุดมีมีบุคคลหนึ่งที่ประกาศท้าเราว่าไปเจอในรายการดังรายการหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเราว่ายังไงคะ
ค่ะในในส่วนตรงนี้ที่ที่เห็นว่าประกาศเอ่อโพสต์ประกาศท้าทายตรงนั้นคิดคิดว่าไม่ตรงจุดสักเท่าไหร่เอ่อมันจะไม่ทำให้ข้อยุติข้อพิพาทมันจบการไปออกโหนกระแสอย่างเงี้ยค่ะมันเหมือนกับว่าต้องการกระแสอะค่ะมันไม่ได้ทำว่าคุณต้องการอะไรแล้วเราก็ไม่ได้ระบุชื่อเขาทางเพจกูมาแล้วเนี่ยค่ะเขาโพสต์ชี้เฉพาะเจาะจงถึงลูกความของทนายแล้วก็อยู่ดีๆมีบุคคลหนึ่งร้อนตัวออกมาโพสต์ว่าเอาท้าไปออกรายการโหนกระแสทั้งที่ที่ทางทางที่เพจกูมาแล้วไม่ได้เอ่ยชื่อใครเลยยกเว้นคุณกวินค่ะ
อืม
นะคะ
พี่กวินชี้แจงว่าใน Facebook ว่าไอ้เรื่องของเพื่อนร่วมวงการตอนนั้นเราได้มีการแบ่งส่วนตรงนั้นไปแล้วอ่ะเขาจะมาเป็นพยานให้เราด้วยไหมครับ
เอ่อเรื่องพวกนี้ผมต้องเก็บเป็นหลักฐานเอาไปขึ้นเอ่อความยุติธรรมอะครับขึ้นศาลผมไม่สามารถเอามาพูดได้ครับหรือว่าเอามาเผยแพร่ได้ครับใช่ตอนนี้ผมเก็บหลักฐานค่อนข้างครบแล้วครับครับผม
อืม
แล้วใน
ทุกอย่างมีเอกสารมีหลักฐานครบค่ะ
ในส่วนคอมเมนต์ที่มาสนับสนุนนะครับ ที่เหมือนว่าเชื่อไปแล้วว่าเราทำแบบนั้น
เราจะฟ้องคอมเมนต์ตรงนั้นด้วยไหมครับผม
ตรงนั้นเดี๋ยวพิจารณาดูอีกครั้งหนึ่งค่ะถ้าเอ่อเป็นข้อความที่ทำให้ลูกความของเสียหายผมก็จำเป็นที่จะต้องดำเนินคดีค่ะ
แสดงว่านี้สรุปก็คือวันนี้มาฟ้องแค่เพจนั้นเพจเดียวก่อน
ใช่ค่ะ